สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ศิระก็ มาทำ ค้างนะคะ มาทำค้างให้กับ ต้น ดอกขจรหรือดอกสลิดนะคะ ขจรป่านะคะ มันขึ้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มี โรยกะเพราไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แปลงเอ่อที่เคยลงคลิปไปที่ว่า จะเพาะกะเพราส่งน้านะคะ แล้วก็มี ฟักทองด้วยนะคะ เสียบเม็ดฟักทองไว้ด้วยค่ะ ให้มันหลากหลายซะหน่อย นู่นก็ฟักทองนะคะ นี่ค่ะทำซุ้มสามเหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ศิระแค่ขุดหลุมแค่สองหลุมเนาะสองด้านเนาะ มีนี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ ขุดหลุม ขุดหลุมฝังฝังไว้นะคะ ฝังไม้ไว้แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะ ขุดหลุมฝังไว้ แล้วก็มีฝั่งสองฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นก็ เอาวางไว้เฉยๆค่ะ แต่เราก็ ทำการ มัดยอดข้างบนมันไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ให้ล้มค่ะ การไม่ให้เขาล้มเนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะ <laughs> ลองดูต่อไปฝนมาลมมาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รอดูตอนที่ว่าเขาจะเลื้อย ขึ้นค้างเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ